ສະບາຍດີ LT Vision ฝูเจี้ยนเดินรถไฟสินค้าผ่านทางรถไฟจีนลาวขบวนแรก เมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมาครับมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกของจีนได้เดินรถไฟสินค้าระหว่างประเทศขบวนแรกบนทางรถไฟจีนลาวซึ่งบรรทุกใบชา ปุ๋ยและสินค้าอื่นๆรวม507ตันออกจากด่านเจียงอินในนครฝูโจวมุ่งหน้าสู่นครหลวงเวียงจันทน์ของลาวครับ รถไฟขบวนนี้จะวิ่งผ่านนครคุนหมิงมณฑลอิ๋วหนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนและออกจากพรมแดนจีนทางด่านโหมฮั่นก่อนจะเข้าสู่สถานีปลายทางของทางรถไฟจีนลาวในนครหลวงเวียงจันทน์ภายในระยะเวลา 5-7 วันคิดเป็นระยะทางรวม 3,510 กิโลเมตรทั้งนี้ครับการเดินรถไฟสินค้าระหว่างประเทศบนทางรถไฟจีนลาวในนครฝูเจี้ยนจะช่วยเปิดช่องทางการขนส่งสินค้าที่รวดเร็วจากพื้นที่ชายฝั่งของฝูเจี้ยนไปยังลาวและตลอดแนวเส้นทางทางบกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงมีบทบาทเชิงบวกในการส่งเสริมห่วงโซ่อุตสาหกรรมและยกระดับความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างภูมิภาค แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี